เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา เข้ามา
เฮ้ยเขาเข้ามาแล้วเห็นปะเนี่ย
เขาเขาอุ้ยเอา
เดี๋ยวตีเองมีดมีดมีด
เอาทองสุกมาตอนไหนวะเนี่ย
เขาเข้ามาตั้งไหน
เฮ้ยทองสุกทองสุกมาอีกทองสุกมาอีกเขากำลังลงมานะ
โอเคครับพี่ดอน
ใช่
ได้ยินเสียงรถ
เสียงรถมานะ
เดี๋ยวขอปะแป้งก่อนนะพี่เมฆ
สวัสดีครับพี่ฟ้า
ได้ครับเธอ
พาพี่อะไรเตะให้
อ๋อขอโทษครับพี่ฝน
เที่ยงเยอะที่สุดเท่าที่เคยอยู่มา
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยอยู่เที่ยงอะไรเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา เข้ามา
เฮ้ยเขาเข้ามาแล้วเห็นปะเนี่ย
เขาเขาอุ้ยเอา
เดี๋ยวตีเองมีดมีดมีด
เอาทองสุกมาตอนไหนวะเนี่ย
เขาเข้ามาตั้งไหน
เฮ้ยทองสุกทองสุกมาอีกทองสุกมาอีกเขากำลังลงมานะรับไว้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 
ถอยแล้วถอยถอย
มามาเราถอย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 
ชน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 ดิ เพื่อนได้ตาย
ตายตายชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยกระเด็นไปยันนี่เลยว่ะตาย
ตายอย่าตี จะตาย
แล้วว่าท้องสุกท้องสุกชุบอยู่ชุบอยู่ ช่วยชุบอยู่ล็อกแข่งเงี้ยโอ้ยเอาช่วยพี่จอนหน่อย
เบอร์ตายเบอร์ตายพี่เบอร์ตาย
จานจานชุบ
ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ พี่จอนแข่งไว้ พี่จอนระวังไม้พี่แข่งไว้พี่
ตายหนึ่ง ตาย
เฮ้ยมันแทรกไม่ได้ว่ะไม่แตก
พี่จอนแข็งไว้นะพี่
พี่โจชุบน้องหน่อยน้องอยากรี พี่จอน
จอนดึงไว้จอนจอน
ขอโทษ นึกก็ผีดำ
สวย อ่ะกูตาย มัวแต่คุยกันไง เป็นไงวันนี้ยืนนานไหม อีอ่ะมัวแต่คุยกันไง เป็นเกินวันนี้ แต่เราแต่ไม่คดีมัวแต่คุยกันท้องสุกมาแบบตอนไหนไม่รู้ โอ้เห็นสูตรสูตรดำๆมาแล้วแบบเราไม่ขยับไม่ขยื่นกันเลยอะ